อยากสวยมาเรียนแต่งหน้ากับอาจารย์ปิงปองนะคะ เราสอนคุณจากพื้นฐานเลยค่ะ
สวัสดีนะคะ เดี๋ยวก่อนเรียนเราวิเคราะห์หน้ากันก่อนนะคะคุณพี่ ปิดรอยดำเนาะ จะมีพวกรอยกระบะมีฝ้านะคะ เดี๋ยวปิดได้หมดเลย คิ้วอาจารย์ว่าเข้มไปนิดนึง สักมากี่ปีแล้วคะเนี่ย แปดร้อยปีนะคะคุณพี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันหนาไปนิดนึง แล้วคุณพี่ผมอ่อน ผมเราสีออกโทนน้ำตาล แล้วคิ้วมันออกมันเข้ม มันจะดูหลอกหน้า เดี๋ยวปรับให้คิ้วสีอ่อนลง เดี๋ยวอาจารย์แรงเงาให้นะคะ ให้หน้าเล็กหน้าเรียว เราแต่งหน้าช่วยได้ อยากหน้าเล็กเนี่ยเราแรงเงา shading ให้หน้าเล็กเรียวลงมา
อาจารย์จะวิเคราะห์รูปหน้ารายบุคคล และสอนคุณแก้ปัญหาทุกจุดบกพร่องบนใบหน้าคุณค่ะ
อาจารย์วิเคราะห์ว่ามีใต้ตาคล้ำแล้วก็มีกระบางๆอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็สอนปิดจนจนหมดเลย ก็รู้สึกชอบทุกอย่างวันนี้อะค่ะ
บริการดีมาก แล้วก็คุณครูทุกคนใส่ใจนักเรียนทุกคนดีมาก ๆ เลยค่ะ แนะนำเลยนะ ต้องมาเรียนด้วยนะ